ความสามารถที่เหลือเชื่อนี้ทำให้ฉันอยากจะถามว่าพวกเขาใช้แชมพูหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรพิเศษที่เขาใช้เพื่อให้ผมเขาแข็งแรงขนาดนี้เป็นไปได้หรือไม่ผมเส้นเดียวของเรามีแรงแค่ไหนผมเราทำอะไรได้บ้างมันเป็นคำถามที่สำคัญสำหรับคุณโบนนิ่งและเขาก็ได้เตรียมการทดลองครั้งใหญ่นี้ไว้แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ
คุณคุณที่รักในวิทยาศาสตร์ครับไม่มีการทดลองใดใหญ่เกินไปแล้วครับ เย็นวันนี้คุณจะเป็นพยานสำคัญในการทดลองที่ยิ่งใหญ่นี้ ที่ความแข็งแรงและยืดหยุ่นของเส้นผมมนุษย์จะถูกทดสอบจุดสำคัญในการทดลองครั้งนี้ก็คือเส้นผมนั่นเองครับเพื่อที่จะให้การทดลองนี้สำเร็จลุล่วงเราต้องการอาสาสมัครสักคนแต่เนื่องจากไม่มีใครในทีมงานเต็มใจที่จะแยกจากผมของเขาผมจึงต้องเข้าไปเลือกเอง คุณคุณที่รักนี่คือเลน่าเราโชคดีที่เราชักชวนเลน่ามาได้เป็นผลสำเร็จนะครับเลน่ามาจากเมืองบาร์นอยเอนฮาเฟนแล้วก็อาศัยในฮาบวกมาหลายปีแล้วและโชคดีที่เธอยอมมาออกทีวีและยอมให้เราตัดผมของเธอได้เอากรรไกรมาสิเอาเร็วๆๆเอาละอาขอตัดบนบนหน่อยก็แล้วกันนะเจ๋งมากขอบคุณเยี่ยมมากแม่สามีคุณกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวผมต้องลงไปห้องส่งข้างล่างก่อนแล้วขอบคุณมากเลยนะไปละ คุณคงเห็นแล้วนะฮะไม่มีไม่มีอะไรในนี้ไม่มีเส้นลวดข้างในผมล้วนๆครับที่เคยราอยู่เหนือไหล่ของคุณเลน่ามาหลายปีแล้วหางม้าอันนี้ถูกยึดเอาไว้ด้วยเครื่องมือที่ใช้ยกของที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเลยทีเดียวและวันนี้เราก็มี ตัวถ่วงน้ำหนักมาด้วยครับซึ่งมันจะถูกยกขึ้นไปบนอากาศด้วยเส้นผมเหล่านี้มาต้อนรับตัวถ่วงน้ำหนักของเราครับคุณคุณที่รักครับมันคือรถยนต์ครับ ในระหว่างที่ผู้ร่วมงานของเราทำการยึดรถและก็เส้นผมเข้าไว้ด้วยกันเนี่ยผมก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้มาบอกรถยนต์นั่งคันนี้ผลิตในเยอรมันของเราตามใบรับประกันแล้วก็มีน้ำหนักรถ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ กิโลกรัมครับมันมีน้ำมันอยู่ครึ่งถังนะครับในตอนนี้และคุณสามารถบวกไปได้อีกราวๆสี่สิบกิโลกรัมครับ
นี่ก็คือคำถามของเรา เส้นผมสามารถยึดรถไว้ได้เป็นเวลานานเท่าไหร่ ข้อที่หนึ่งไม่ได้เพราะเป็นไปไม่ได้ ข้อที่สองสูงสุด ยี่สิบ วินาที หรือว่าจะเป็นข้อที่สามนานกว่า ยี่สิบ วินาที อิงโก้คะ
ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้นะฮะเอ่อเพราะไอ้คำว่าความยืดหยุ่นนี่แหละฮะผมดูโฆษณามานานแล้วล่ะที่พวกเขาโฆษณาไปมันคงไม่เสียเปล่า
โอเค งั้นฉันถือว่าเป็นคำตอบนะ
เอ่อข้อที่สามนานกว่ายี่สิบวินาที
โอเค ข้อนี้สำหรับอิงโก้ ทีนี้เรามาฟังคริสติน่าบ้าง
ฉันก็เชื่อว่านานกว่า ยี่สิบ วินาทีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าฉันคิดว่าเราไม่ควรประเมินค่าความแข็งแรงของมันต่ำเกินไป มันต้องทำได้ มันทำได้นะ
อือฮึข้อที่สามเหมือนกันนะคะ
ทำได้สิ ข้อที่สามเหมือนกัน
ตกลงว่าคริสติน่าเลือกข้อนี้ และหวังว่าคุณบอนนี่จะจัดการทางด้านนั้นเรียบร้อยและสำหรับการทดลอง
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับคุณเดวิสมัน เครื่องมือข้างบนนี้จะช่วยเฉลี่ยน้ำหนักให้กับรถไม่ให้มากไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับเครื่องมือนี้หนักสองร้อยห้าสิบกิโลและมันจะช่วยยึดเส้นผมเอาไว้ด้วยกันหวังว่านะฮะแต่ถ้าไม่สายเคเบิลอันนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้รถเกิดความเสียหายครับเอาละ ทีมคอมมานโดของผมพร้อมแล้วผมจะจับเวลาแล้วนะสาม สอง หนึ่งเริ่มได้ มันทำได้ไหม เอาแล้วคุณคุณทั้งหลายที่น่ารักรถแขวนอยู่บนอากาศแล้วครับ มันก็หมายความว่าข้อที่หนึ่งนั้นผิด เราก็มองเห็นแล้วว่ายี่สิบวินาทีผ่านพ้นไปแล้วหมายความว่ายังไงยี่สิบวินาทีครับคุณสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ เมืองโคโลนก่อนเก้าโมงเราเพิ่งทำผมนะครับโดยที่ไม่ได้ฉีดสเปรย์มาเหลือเชื่อจริงๆเลย รถหนักรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมบวกกับน้ำมันและเครื่องกระจายน้ำหนักด้วยนะครับ ตอนนี้คงหายตื่นเต้นกันแล้วล่ะสิท่า ผมบอกอะไรคุณอย่างหนึ่งนะถึงเราจะเอารถคันนี้จุนักฟุตบอลทุกคนในทีมเจ้าผมนี่ก็รับได้อยู่ดีเพราะว่าเส้นผมสุขภาพดีที่ไม่มีสารเคมีสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กรัมขึ้นอยู่กับสีและชาติพันธุ์นะครับ ผมจะแสดงให้คุณดูนะสิ่งนี้หนักยี่สิบกรัมและผมจะวางมันไว้บนที่รองเปล่าอันนี้ซึ่งถูกยึดเอาไว้แล้วโดยผมเพียงเส้นเดียวมันอยู่ได้นะครับใส่เข้าไปอีกนี่ยี่สิบมันก็ยังอยู่ได้ตอนนี้มันสี่สิบแล้วก็ตอนนี้ใส่อีกยี่สิบอีกเอ้าหกสิบเข้าไปแล้วแม่มันเริ่มหย่อนลงมาแล้วครับ โอ้โหแม่คุณเชื่อผมนะ เส้นผมไม่แตกปลายเส้นหนึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กรัมนะฮะหรือว่ามากกว่านี้ และคนเราก็มีผมตั้งประมาณ หนึ่งแสนเส้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นจึงสามารถรับน้ำหนักได้ถึงกว่า สิบ ตันครับ และ คุณอย่ามาพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ คุณเอริชมันครับ